สวัสดีครับ ผมเล็กซี่หัดรีวิว คลิปนี้จะมารีวิว นี่เลยครับ Space Molly หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เรามาแกะกันเลยดีกว่า ไม่รอช้า แกะกันเลย แกะกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเอ่อซีรีส์สองนะครับของ Molly ของ Space Molly นะครับ เขาจะทำมาออกมาสองชุด จะมีชุด A กับชุด B นะครับ ชุดที่พี่สั่งมาได้ก็จะเป็นชุด B จะเป็นของกาเซียนะครับ จะเป็นสีฟ้าใสๆ จะเอ่อพี่สั่งมาใน Popmart Official กดแข่งกับเขามาดูสิ ได้มาแล้ว นี่ดูกล่องนะครับ นี่นะครับกล่อง เซตนี้เขาก็จะมีเอ่อมีสุ่มทั้งหมดเก้านะครับผมเก้าสุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ Secret Secret มีอยู่ห้านะครับห้าสุ่มนะครับ อันนี้ เดี๋ยวแกะกันเลยดีกว่า คลิปนี้เอ่อพี่จะเอาออกมาแค่ห้า ห้ากล่องนะครับ เพราะอีกสี่กล่องจะเก็บไว้แกะเอ่อคลิปหน้ารวมกับเอ่อโคคาโคล่าเพราะพี่อยากได้มากเลย อันนั้นพี่ก็ไปไปสอยมาแต่น้องก็ยังไม่ได้เลยครับ ยังมาไม่ถึงอ่าเรามาแกะเลยนะครับโอ้แกะยากนิดนึง <laughs> นี่นะครับผม เดี๋ยวแกะออกมาเลยห้ากล่องสุ่มมาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้านี่นะครับห้าสุ่มนะครับ ส่วนอีกสี่สุ่มนี้ขอไว้เป็นคลิปหน้านะครับ มา วางไว้ก่อนเลย อันนี้นะครับห้าสุ่ม มาแกะเลยดีกว่าไม่รอช้า วางไว้ก่อนนะครับ กล่องแรก แกะเลย นี่นะครับเป็นกล่องของเขา จะมี Secret Secret อยู่ห้าแล้วก็จะมีตัวธรรมดาอยู่แปดนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นลุ้นกันว่าคลิปนี้จะมี Secret หรือเปล่า มาเลยครับ แกะเลย ลุ้น ลุ้นมาก แต่กล่องเขาสวยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับทำ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับตัวนี้ เป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาทำเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะไม่ดูการ์ดนะครับ แกะเลยดีกว่า มา มาลุ้นกันครับ อันนี้เป็นซองนะครับ เป็น Space Molly หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แกะเลย เต้นเต้น เออ ปั๊บ โอ้ ได้น้อง น้องชื่อ น้องชื่อบานาน่า สองพันสิบเจ็ด นะครับ โอ้ สีสวยนะครับ ของจริง นี่นะครับ เป็นสีเหลือง สีเหลืองแล้วก็เหมือนกับตรงรองเท้า ตรงนี้เป็นสีทองนะครับ อุ้ยน้องน่ารักนะครับ ตาน้องจะออกเป็นสีเขียว นี่ ข้างหลังนะครับ ก็จะมี เอ บี นี่เลยนะครับ เดี๋ยวหยิบปืนมาก่อนเลย ปืนน้อง ปืนน้อง ปืนน้องก็จะเป็นสี สีออกทองทองนะครับผม นี่ ใส่เลยครับ น้องน่ารักมาก ซีรีส์นี้อ่ะ ชอบมากเลยครับ เพราะซีรีส์หนึ่งนี้พี่ พี่เก็บมาแล้ว เก็บมาครบแล้วครับ น่ารักมากเลยครับผม อันนี้เป็นน้องบานาน่านะครับ บานาน่า วางไว้ก่อนเลย การ์ด เออลืมบอกไปว่าการ์ดเขาจะมีการ์ดพิเศษด้วยนะครับ อันนี้เป็นการ์ดของเขานะครับ วางไว้เลยตรงนี้ กล่องที่สองเลย แกะเลยไม่รอช้า มาลุ้นกันนะครับ เราจะไม่ดูการ์ดก่อนนะ ลุ้นกันเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แกะเลย เต้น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 จะมี secret ด้วยนะครับ อุ๊ย ชื่อน้อง อันนี้นะครับผม น้องเหมือนเป็นรูปหัวใจด้วยนะครับ ตรงอก เอ่อ น้อง Heartbeat นะครับ อันนี้นะครับผม ตรงหน้ากากนี้มีรอยเหมือนรอยจุ๊บเลยนะครับ สีแดงๆนี่ น่ารักมาก แล้วข้างหลังก็จะมีเหมือนเป็นพู่อะครับ เป็นกลมๆนะครับ สีขาวไล่สีแดงแล้วก็สีชมพู นี่นะครับผม น่ารักมาก ดวงตาน้องเขาเป็นรูปหัวใจด้วยนะครับ เป็นรูปหัวใจ นี่ ไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะ แต่สวยมากเลยนะครับของจริง น่ารักมาก ใส่ปืนก่อนนะครับ ปืน ปืนน่ารักมากเลยอ่ะ ปุ๊กปิ๊กมากเลย มา นี่นะครับ วางเอาไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูการ์ดกันนะครับว่าได้การ์ดพิเศษหรือเปล่า แต่แน่ๆไม่ครับ การ์ดธรรมดา <laughs> มา ไม่รอช้ากล่องที่สามเลยครับ แกะเลย มาลุ้นกันนะครับ ว่า secret จะออกหรือเปล่า มา นี่นะครับ แกะเลย แตนแตนปึ้ง โอ้ย ได้น้อย ได้น้องแพทริก น่ารักมากเลย นี่ใส่เสื้อคลิปนี้มา มารับน้องเลยนะครับเนี่ย น่ารักมาก ดูน้อง ดูตาน้องนี่ เปิดหน้ากากนะครับ ดวงตาก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับ ดูกางเกงนะครับ มือ แล้วก็ข้างหลังเป็นใสๆนะครับ เขียน เอ บี เหมือนกันนะครับผม น่ารักมาก ปืนนะครับผม ชุดนี้เขาทำออกมาสองชุดนะครับ ชุด A กับชุด B ชุด B เนี่ยที่พี่สั่งมาใน Popmart Official นะครับ ก็จะเป็นของกาเซียนะครับ เป็นตัวใสๆสีฟ้า ส่วนชุด A จะเป็นเอ่อโคคาโคล่า เขาบอกว่าจะขายเฉพาะที่ประเทศจีนนะครับ พี่ก็เลยสั่ง สั่งไปในเว็บ น้องยังไม่มาเลยครับ ก็เลยเก็บอีกสี่กล่องไว้ แกะพร้อมกับน้องโคคาโคล่านะครับผม น้องจะได้มีเพื่อน <laughs> นี่นะครับ น้องแพทริก น่ารักมากเลยอ่ะ ต้องคู่กับสปอนบ๊อบนะครับ มาดูการ์ดกันว่าการ์ดพิเศษหรือเปล่า แต่เต้นธรรมดานะครับ กล่องที่สี่ ไปไว <laughs> โอ้ยตื่นเต้น ไม่รู้ว่าจะได้ secret ตัวไหน เพราะมีตั้งห้า secret มา ให้ดูการ์ดนะครับ เราจะมาแกะกันเลยแตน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 ตึ๊บนี่ไงครับที่ผมบอก อุ้ยน่ารัก น้องกาเซียเป็นน้องใสๆเขาบอกว่าเป็นน้องน้ำแข็งนะคะ เป็นใสๆ ใสๆเลยอะครับ เนี่ยครับ เป็นใสๆเลย หน้ากากก็จะเป็นขุ่นๆนะคะ ออกตัวสีฟ้า นี่นะครับ นี่นะครับ ใสมาก อุ้ยสวยอะ ของจริงสวยมากเลยครับ อุ้ยน้องสวย รองเท้าก็จะเป็นเอ่อสีฟ้าออกขุ่นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปืนกันเลยดีกว่า ปืนน้อง ปืนน้องก็เป็นสีฟ้าใสขุ่นนะครับ นี่ น่ารักมาก ตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่น่ารักมากเลยครับผม อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ดกันนะครับ การ์ดว่าเป็นการ์ดพิเศษหรือเปล่า เต้นเต้นเต้นแป้ง ไม่ได้การ์ดพิเศษเป็นการ์ดธรรมดานะครับผม มากล่องสุดท้ายเลยนะครับ กล่องที่ห้า ไปเลย ไม่รอช้า แกะกันเลย แต่กล่อง กล่องซีรีส์นี้สวยนะครับ กล่องซีรีส์หนึ่งจะเป็นออกสีน้ำเงิน ออกเงินเงินดำดำ อันนี้เป็นเขียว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 ดำดำ มา ลุ้นกันเลย เต้นเต้นเต้น เชล อุ้ย อุ้ย น้องต้น น้องคนนี้สวยอ่ะ ข้าง ข้างในนี่มีแบบเป็นผู้ผู้กลมๆด้วยนะครับ อันนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ตาน้องจะเป็นออกสี สีฟ้าฟ้านะครับผม อันนี้ชื่อน้อง ชื่อน้องมิ้นช็อกโกแลตนะครับผม อุ้ยน่ารักอ่ะ ช็อกมิ้น นี่นะครับ ข้างในนี่น้องเขาเป็นแบบเขย่าแล้วมันก็จะเป็นเม็ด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 สีสีนะครับผม ข้างหลังก็คล้ายๆกันนะครับ นี่ นี่นะครับ อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยถ้าเกิดไปสุ่มที่ร้านนี่ secret ยังไม่ออกเลย สงสัยต้อง ยก ยกบล็อกหรือเปล่า <laughs> มา ปืนใส่ปืนก่อนนี่ครับ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากขอวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้เรามาลุ้นกันว่าได้การ์ดพิเศษหรือเปล่าครับ การ์ดพิเศษไม่ได้ ได้การ์ดธรรมดา นี่นะครับผม วางเรียงไว้เลย คลิปนี้ก็จะแกะ ห้าตัวก่อนนะครับ ส่วนอีกคลิปถัดไปนี่ รอน้องโคคาโคล่าก่อนนะครับ เดี๋ยวน้องจะไม่มีเพื่อน นี่นะครับ พี่ก็ยังลุ้นต่อไปนะครับว่าเอ่อคลิปหน้าจะได้ Secret เป็นตัวไหนนะครับ ส่วนคลิปนี้ น้องที่ชอบที่สุดนะครับเป็นน้องแพทริกครับ น่ารักมากใส่เสื้อมาต้อนรับน้องเลย ได้คลิปนี้เลยนะครับผม น่ารักมากเลยนะครับ อันนี้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆน้องๆติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ